กันที่โครงการเสริมสร้างศักยภาพนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศด้วยการพัฒนาจิตใจและร่างกายแบบองค์รวมค่ะ ที่โรงแรม 200 เตียงภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 จังหวัดนครราชสีมา กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศ ด้วยการพัฒนาจิตใจและร่างกายแบบองค์รวม กองทุนกีฬาพัฒนาใจก้าวไกลสู่ชัยชนะ โดยมีการเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถด้านต่างๆ มาให้ความรู้กับผู้ฝึกสอน และนักกีฬายิงปืนคนพิการที่ร่วมในโครงการนี้ โดยจัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศ ด้วยการพัฒนาจิตใจและร่างกายแบบองค์รวม ซึ่งได้มีการเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ทั้งหมด 5 คน เริ่มจากรองศาสตราจารย์ดร.สนธยาศรีละมาดให้ความรู้เกี่ยวกับสมรรถภาพทางกายสำหรับกีฬายิงปืนคนพิการ ดร.สราวุธกุสมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยากีฬาสำหรับกีฬายิงปืนคนพิการ กายภาพบำบัดต้นสกุลบริบูรณ์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเวชศาสตร์การกีฬา นางสาวสรันรัตน์หิรันรัตนธรรมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการสำหรับการยิงปืนคนพิการและวิทยากรท่านสุดท้ายทันตแพทย์ดร.อานนท์กิจนิชชีที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักการวิเคราะห์พันธุกรรมให้กับนักกีฬาสู่การออกแบบแนวทางการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายการฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บของนักกีฬา ทั้งนี้นะคะผู้ฝึกสอนและนักกีฬาที่เข้าร่วมก็จะได้นำความรู้ไปปรับใช้พัฒนาความสามารถเป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆต่อไปค่ะ